ครับผม
ผมแพงครับ
พวกเรามาจากซีรีส์โปตัวปลอม Me and Boo ครับผม
เรามาร่วมงานวันนี้เป็นยังไงบ้างคะแฟนๆแน่น
โอ้ยสนุกมากครับแล้วก็บรรยากาศอบอุ่นมากได้เจอแฟนๆคิดถึงบรรยากาศเดินพรมแดงยิ่งใหญ่แบบนี้แล้วก็ได้เจอเพื่อนๆ
ใช่ครับ ก็คนแน่นจริง ๆ ครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับ พี่ๆทุกคนแล้วก็ที่สำคัญดาราทั้งทุกคนดาราหลายคนเลย มาก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับ
ตัวท็อปทั้งนั้น
ใช่ใช่ใช่
พวกเราก็ไม่เบา
โอ้โห
เห็นว่า
อืม
ไม่เบาอยู่ไม่เบา เออวันนี้มาลุ้นรางวัลอะไรใครยังไงหรือเปล่า มาเชียร์ใครไหม
วันนี้ค่ายของเราก็มี
เป็นพี่บูมพี่บูมใช่ครับ
พี่บูมที่เข้าชิงครับ ผมก็
มาร้องเพลง
ใช่ก็มาให้กำลังใจพี่บูมครับ นี่เดี๋ยวรอเข้าหอแล้วครับ
ใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวมีการแสดงของทางแพมหัวควีนดอมแล้วก็
ครับผม อันนี้ไปแล้วแสดงไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วใช่ไหม
ใช่แสดงไปแล้วครับ
อย่างนี้แหละลูกงานมันไปทำไปไว
ไปไว
อินเตอร์ดี
เยอะ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกัน
ครับ
อ่ะอัปเดตค่ะซีรีส์ของเรา
ก็วันนี้มา ขอ
โปรโมท
ประกาศเลยแล้วกัน
อ่า
ประกาศเลยเหรอ
ประกาศตรงนี้
ประกาศประกาศ
เป็นที่แรก
ว่าทางเดือนตุลาคมเนี่ย ซีรีส์โปจะปล่อยสักที หลังจากที่ปล่อย pilot มาเกือบปีนึงแล้ว โอ้โห
กักไว้นาน
กางไว้นาน
กักไว้นานถึงเวลาแล้ว
เขาเรียกว่าของดีเนี่ยต้องเก็บไว้ที่หลัง
ครับผม
สำหรับใครที่แบบเครียดเนาะหรือว่ามีเรื่องทุกข์ใจ
เออ
มีเรื่องแบบโอ๊ยปวดหัวจังช่วงนี้
เออ
เออ
ไม่มีกำลังใจจะใช้ชีวิตต่อ
อยาก ไม่มีกำลังใจ หดหู่ขอให้เปิดโปตัวปลอมดูครับแล้วชีวิตคุณจะ
ดีกว่าเดิม
ถูกต้องชีวิตคุณจะสดใส
ในทุกๆมุมถูกต้อง
happy ลันลามากๆก็
แค่นี้ก็คือแบบว่าน่าจะแบบ
ใช่ฮะซับซ้อนละปอตัวปอ
เป็นยังไงแบบ มันเป็น comedy หรือว่าเป็นอะไรยังไงบ้าง
เป็น comedy feel good มากๆเลยครับเป็น คือบอกเลยว่าเด็กสอบเด็กสามขวบเด็กสามขวบดูก็เข้าใจเข้าใจง่ายมาก
เออ ครับ
เด็กสามขวบสามขวบดูก็ขำเพราะว่ามุกนี่คือแบบ
ใช่ไม่ซับซ้อนเลย
นี่แค่นี้ไม่ได้สร้างให้เข้าใจเลยนะ
เฮ้ย
ไม่เข้าใจไม่ได้แล้วพูดขนาดนี้ใช่ไหม
แต่บอกเลยว่าเนื้อเรื่องของเราเนี่ยเข้าใจง่าย
ใช่
ใช่ครับ
สนุก
อืม
และที่สำคัญ เราได้ทาง ดูมันดิมาทำด้วยนะครับมันดีเวิร์คโปรดักชั่นก็
ครับผม
ร่วมมือกัน
อ่ะงั้นเราแบบว่า spoil เห็นว่าเดี๋ยวเออเรื่องนี้เราจะได้เห็นอะไรยังไงบ้างสำหรับแต่ละคู่แต่ละ
อืม
พวกเราก่อนพวกเรา
อ่ะคู่เราก็จะเห็นแบบว่าความน่ารักครับเพราะว่าที่เขาจะต้องแบบเข้ามาอยู่ในร่างโป
ครับ
ที่แบบเป็นตัวปลอม
ผมคือโปฮะ
แต่ว่า อ๋อฮะนี่
โปฮะ
แล้วเขาจะต้องแบบว่า ผมจะต้องช่วยเขาเนี่ยแสดงให้เหมือนโปตัวจริงให้ได้ ก็จะมีความโป๊ะของเขาเรื่องความน่ารักสดใสของเขาแล้วก็ความแบบว่าผมเนี่ยมีพลังอ่านใจได้ อ่ามีพลังซีนให้ลุ้นกันทุกซีนเลยว่าจะจับได้ไหมนะคนอื่นจะรู้ไหมนะ
ถามตรงๆเลยว่าใครที่แบบ
อ๋อ อุ้ย
อันนี้คนนี้ต่อให้คนนี้ต่อ
หมายถึงหมายถึงพวกผมต่อของพวกคุณหรือว่า
คิดว่าเออใช่ ในเรื่องกับชีวิตจริงคนที่สองคนเนี้ย อันไหนหวานกว่ากัน
มันตอบยากนะเอาตรงตอบยาก
ที่เห็นผ่านมาในโซเชียล
ก็ถ้าเกิดอยากรู้ว่าในซีรีส์หวานกว่าหรือเปล่าก็ต้องรอดูนะครับ
เออถ้าผมถ้าผมแล้วกันผมคิดว่าหวานคนละแบบถ้าสมมติในซีรีส์เนี่ยสองคนเนี้ยจะเป็น feel แบบว่าโหคนมีตังค์ ก็จะเป็นหวานแบบ
ที่ยาอาโปใช่ไหม
เออหวานแบบเออหวานแบบมีเงินน่ะเออ
ขวาละเป
มากหน่อย
ส่วนในชีวิตจริงคือถ้าสมมติว่าใครเห็นใครมาอยู่แบบผมเนี่ยเห็นสองคนนี้ตลอดเวลาจะเห็นแบบ moment เล็กๆน้อยๆตลอดเวลาซึ่งผมนั่งดูกับพี่แพนผมก็รู้สึกว่า
จีปากจีปาก
เออ
เขาเบา
เออโหทำไมสองคนนี้มันมันหวานแบบหวานน่ารักอ่ะเออ puppy love อะไรอย่างนี้เออ
อ่าแล้วแล้วของคุณล่ะ
คู่นี้ของก็ไม่เบาแหม
หมายถึงว่าความหวานหรือว่าอะไร
เราอยากพูดเรื่องอะไรล่ะ
อ่าสิ่งที่จะได้เห็นจากซีรีส์ก่อนอ่าก็เอ่อสิ่งที่จะเห็นจากซีรีส์ก็แน่นอนคือผลงานการแสดงของเราสองคนโดยเฉพาะฝีมือการแสดงของพี่แพนซึ่งเรื่องนี้ก็เป็น
เรื่องแรกครับเป็นเรื่องแรก
ครับผมอ่าส่วนสำหรับเอ่อ character แล้วก็สิ่งที่จะได้เห็นสองจากตัวเราคือก็คือความสนิทสนมแหละแล้วก็ความอบอุ่นของพี่แพนอันนี้สำคัญ เอ่อก็คือ หนุ่มบ้านเนี้ยที่สำคัญทุกคนน่าจะได้เห็น หุ่นที่พี่แพนเขาออกกำลังกายมานานอันนี้น่าจะได้เห็นแน่นอน
เฮ้ย โชว์โชว์เลยเอ้ยไม่ใช่พูดถึงเขาอยู่
แต่ disclaim ไว้ก่อนว่า
ครับผม
ในเรื่องเราอาจจะไม่ได้เห็นแค่คู่ของผม
เออ
อาจจะเห็นมากกว่าหนึ่ง
เฮ้ย
มากกว่าสองหรือมากกว่าสาม
เอ้า เฮ้ย
เฮ้ยโหเยอะขึ้นเรื่อย
เฮ้ยหรือว่า
หรืออาจจะถึงสี่คน
โชว์ก่อนโชว์โชว์
โอ้โห
น้ำจิ้มน้ำจิ้มอันนี้น้ำจิ้มแผนกแผนกโชว์
ที่ตอบไปให้คนเดียวคนเดียว
คือไม่มีอะไรให้ถอดไม่มีอะไรให้ถอด
ๆเรืออยู่แล้ว
เออครับ
แล้วมาวันไหนนะคะจะมี
เดือนตุลเรื่องวันนี้อาจจะยังแบบไม่ได้พอวันครับแต่ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเดือนตุลาคมแน่นอน
โอ๊ต เดือนหน้าแน่นอน
แต่ว่าก่อนจะเดือนตุลาเนี่ยในเดือนเดือนนี้คือเดือนกันยาใช่ไหมครับเดือนกันยาจะมีคอนเทนต์มาเสิร์ฟเบาๆอ่ะ
เป็น pre เป็น pre
เป็นที
ก่อนซีรีส์จะมา
ซึ่งอีกประมาณแบบสองสัปดาห์สัปดาห์สองสัปดาห์ก็จะมาให้ทุกคนดูแล้วครับ
ต้องตั้งใจแค่ไหนนะก่อนที่เราจะ
ครับผม
คือต้องเตรียมหมอนเตรียมตุ๊กตา
อืม
เตรียมทิชชู่
เตรียมทิชชู่โอ้ย
ใช่
ซับน้ำตาไง
อ่
เรามาอยู่
ไม่ไม่แต่ตอนแรกอาจจะยัง
า
อ่า
อาจจะยัง
ยาแต่มาแน่
แต่ว่าเพราะว่าส่วนตัวมองว่ามันมีความขมนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ดราม่าด้วย
คือมันมีครบทุกรสชาตินะสนุกซะส่วนใหญ่ครับ
แน่นอน
เราเราได้ดูว่าอยากดูว่าเราเรื่องอะไร
รอดูครับ
เราดูความแฟนๆเลยครับ
ครับผม
อาจจะเห็นแบบตัดตัดเลยแบมมาบ้าง
ยังไม่เห็นเลยใช่
เราเราลอง spoil กันสักคนละสามคำนะว่า
โอ้โห
ยังไม่ได้เห็นขนาดนั้นนะดิ
เราเอาสิ่งไหน
ใช่
น่าจะได้เห็น
อ่า
แต่เขาว่าซีและซีเออใช่ซีรีส์เราเนี่ยสนุกตั้งแต่ อี พี แรก
ครับผม
อี พี หนึ่ง อี พี สองนี่คือโหเกาะคนดูได้แน่นอน
ขอสามคำขอสามคำ
ตลกมากนี่ตลกมาก
ฟินสุดๆอ่า
พร้อมดูยังอ่ะ
ผมเป็น
เฮ้ยคนสุดท้ายมีเวลาคิดเยอะนะ
ผมเอ้ย ผมเป็นแอป วี ที วี แล้วกัน
เฮ้ยดูที่ไหนดูที่ไหนแอมวีทีวี
วีทีวีเอ้ยได้ได้ได้
อ่ะ
วี ที วี
วีทีวีแล้วกันเอ
อ่า
วี ทีวี
อ
วี ที วี
อยากฝากเลยค่ะให้แฟนๆรอติดตาม
ยังไงก็ฝากซีรีส์ของพวกเราทั้งสี่คนด้วยนะครับกับซีรีส์เรื่องโปตัวปลอมมินยัง
ไม่อยากรู้
เป็นโปรเจกต์จาก วี ที วี ที่ collab กับเราเรา collab กับทางมันดีเวิลด์นะครับ
ครับผม
ความจิ้นความเป็นความน่ารักความดราม่าครบรสทุกชาติครับยังไงก็ฝากด้วยในเดือนตุลาคมนี้มาแล้ว อี พี แรกอาจจะมีกิจกรรมอะไรทุกคนได้รอลุ้นด้วยก็ฝากติดตามพวกเราทั้งสี่คนในช่องทางทุกช่องทุกช่องทางโซเชียลมีเดียเลยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณนะครับ
ฝากด้วยครับ
รับรอง